สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนค่ะ วันเสาร์ค่ะ วันอาทิตย์นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูด แยกรอบเช้าและรอบบ่ายค่ะทุกท่าน ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นเราไปชมวันที่หนึ่งเราไปรับชมวันที่หนึ่งก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่หนึ่งนะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่สามและสองเด่นรอบบ่ายแปดและเจ็ดรอบเช้ามาศูนย์ ห้า หก สอง สองเด่นมาสองค่ะทุกคน เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันมาคู่ตัวเลขเบิ้ลนะคะทุกคนค่ะสองสองเนาะค่ะ รอบบ่าย เลขเด่นประจำวันรอบเช้าสองมาสองเด้งนะคะทุกคนรอบบ่ายให้แปดและเจ็ดหลุดพี่น้องมาห้าหนึ่งสองหนึ่งสี่ มาเข้าหนึ่งสองสองหนึ่งของรอบเช้าพี่น้องเลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมาเลขสองวันนี้เลขเจ็ดหลุดทั้งเช้าและบ่ายนะคะทุกคน เอาไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่สองถ้าชอบขอให้โชคดีนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องสำหรับวันที่สองนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้เด่นอยู่ที่สี่และสาม เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกท่านสี่สอง สี่หนึ่ง สี่หก สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่แปด สามค่ะสามสี่ สามสอง สามหนึ่ง สามหก สามห้า สามศูนย์ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สองและหนึ่งค่ะสองนะคะ สองสี่ สองสาม สองหก สองห้า สองหนึ่ง สองศูนย์ หนึ่งนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งห้านะคะ เอฟ ซี ค่ะประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตะเด่นกันนะคะสี่สามสองหนึ่งค่ะทุกคน สี่สองสองสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ค่ะสามสี่สี่สามสามสองสองสามสามหนึ่งหนึ่งสาม สองกับหนึ่งรอบบ่ายสองสี่สี่สองสองสามสามสองสองหนึ่งหนึ่งสอง เอาพี่น้องจะจับเลขเบิ้ลจับเลขซ้ำด้วยนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เอาเป็นหนึ่งแปดด้วยพี่น้องเด้อมาก็ค่อยตามนะคะหนึ่งค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี ค่ะมีคู่ไหนที่ชอบบ้างไหมคะชอบก็ค่อยตามนะคะทุกท่านไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคน ค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือสี่คู่ต่อรอบ วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นนะคะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์นะคะอยู่ที่เลขหนึ่งและหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะมาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และสามเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หกหกสี่นะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่นสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สามค่ะ สามหนึ่งหนึ่งสามสามหกหกสาม สองกับหนึ่งค่ะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสองสองหกหกสอง ติดคู่ตัวเด่นสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะหนึ่งค่ะหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน เอฟ ซี ขามีคู่ไหนชอบไหมคะชอบก็ค่อยตามนะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เหมือนเดิม สถิติ มีเข้ามีหลุดนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้น นิเคอินะคะ vip วันที่สอง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขผู้ทุกคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ